สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่ 22 23 ความบาปของเยรูซาเล็ม ในบทที่ 22 แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมทรามทางศีลธรรมและจิตใจภายใน ในรายละเอียดของบทที่ 22 เห็นชัดถึงความเสื่อมโทรมของสังคมการกดขี่ข่มเหงการนับถือรูปเคารพและความเสื่อมโทรมทางด้านศีลธรรมอย่างมากมายจำเป็นจะต้องรับการชำระฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนเราต้องดูตัวเองและสำรวจตัวเองและกลับใจใหม่หันเสียจากทางชั่วของเรา ในบทที่ 23 ได้เปรียบเทียบสมาเรียกับเยรูซาเล็มเป็นหญิงโสเภณีตั้งแต่ในอียิปต์จนถึงปัจจุบันน้องครับ พระเจ้าสังเกตและมีข้อมูลของเราความบาปการกระทำของเรา ขอให้เราอยู่ในทางของพระเจ้าพึ่งพิงพระองค์นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ